อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ขอ สวัสดีนะครับวันนี้นะครับในนามของกลุ่มพัฒนาวิชิตนะครับและก็ตัวแทนของทางเทศบาลวิชิตด้วยนะครับพร้อม ทางผู้บริหารนะครับสมาชิกเขตและก็เจ้าหน้าที่ของ เทศบาลวิชิตด้วยนะฮะในช่วงของเดือน ถือศีลอดหรือเดือนรอมฎอนนะครับเป็นเดือนแห่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลามนะฮะให้ ได้ชาวมุสลิม ทั้งหญิงทั้งชายได้ประกอบในเรื่องของการละศีลอดการถือศีลอดให้รู้ว่าในช่วงที่เรา ภาวะที่ต้องหัดตัวเองในเรื่องของ ทานอาหารนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของเทศบัญญัติของศาสนาอิสลามด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะทางเทศบาลพร้อมทีมงานนะฮะได้มอบเป็นน้ำนะครับให้กับทุกมัสยิดก็คือทั้งมัสยิดบ่อแร่ แล้วก็อ่าวมะขามแล้วก็แหลมพันวาตามระดับนะครับ แล้วก็ ขอให้พี่น้องชาวมุสลิมในตำบลวิชิตนะครับได้ประกอบในเรื่องของเทศกาล ถือศีลอดเดือนรอมฎอนปีนี้นะครับขอให้ทุกท่านกอบโกยผลบุญในเดือนนี้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ให้อยู่ในความ ในของ ข้อบัญญัติอิสลามนะครับเพราะเดือนนี้ทุกคนสามารถกอบผลบุญได้อย่างเต็มที่นะครับตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนอยู่ในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ด้วยนะครับก็ผมก็ ขอแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในนามของ อิหมัมประจำมัสยิดและพี่น้องชาวบ้านแหลมพันวาหมู่8นะครับ ขอขอบคุณทางเทศบาลวิชิตที่ได้ให้การดูแลและก็สนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมในเดือนรอมฎอน ในปีนี้ครับเพราะว่าที่นี่ก็จัดให้มีการเลี้ยงละศีลอดตลอดทั้ง30 วันต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่วันนี้เทศบาลวิชิตได้นำน้ำดื่มมามอบให้ครับต้องขอบคุณครับ